มาวังน้ำเขียวเราก็ต้องแวะมาเวลาเวียน <laughs> ให้อาหารหนูแกตบี้ <laughs> ลองเข้าแบบไม่ถืออาหารนะ เดี๋ยวส่งให้ทีละเส้น มันจะมาลุมหนูนะ โอเคเข้าไปเลย อุ้ยหนูลุมโดนหนูลุม ไอตัวนี้มันก็ยังรอคอยแม่ เพราะว่าตะกร้าอาหารอยู่ตรงนี้ ก็เลยรอคอยแม่ ให้อาหารหนูไหม ให้อาหารหนูไหม ไปให้อาหารหนูกันกับเจ้เลย ให้ตัวไหนครับ ใช่ไก่ออกมาเดินเล่น อ้าวอลันเข้าไป เจ๊ช่วยจับหนูหน่อย อ่ะอลันหยิบตะกร้าเข้าไป เจ๊ช่วยจับหน่อย เดี๋ยวเจ๊ช่วยจับ อ่ะเข้าไปแล้ว เจ๊ตะกร้าเข้าไปเลย ไปไปเข้าไปเลยสองพี่น้องอ่ะ เอาไปเลย เข้าไป <laughs> เดี๋ยวแม่ปิดให้หนูเข้าไปก่อนลูก หนูเข้าไปอยู่กับหนู เออ ให้ตัวไหนลูก
แล้วสนใจแมว
ไปเอาเพลงจากโรงเรียนแน่เลยใช่ไหมลูก ฮะ เพลงเนี้ย
เอาอันนี้ไปยัดตูด
ว้าย
สำหรับหนูอยู่แล้ว อันนี้แบบ
รุ่นขุดหลุมทำอะไรน่ะ โถโถ
เข้าไปได้เหรอ
อะไรนั่ง
เอ้าหัวชนโคมไฟ มันไม่กลัวเท้าคนเลยเนาะ
มันกัดนิ้วนะ
เออระวังกัดนิ้วนะ อย่าอย่าสั้นเกินติตี อาหารอย่าสั้นเกินมันโดนโดนไหม เอาตกใจทำหน้าแย่ๆ <laughs> แล้วพี่กี้ไงหลังทำไง
มันจบจบ
ไม่ต้องช่วยเหรอ
โกงมาก
พี่กี้โกง
ไม่โดดแบบนี้ก็ได้
เฮ้ยอลันโอ้โหสุดยอดเลย อ้ออ้ออ้อ
ไม่เป็นอะไร
เขาบอกว่าเขาฉลาด
ค่อยๆค่อยไม่ตกหรอกเขาทำดีอยู่ จับแน่นๆเนี่ยเหยียบเหยียบตามนี้เลยเหยียบสลับขาเนี่ยเวลาเหยียบนี้เหยียบนี้
อุ้ยลิงน้อย คุณลุง
พี่กี้อยู่หลังหนู
สองคนเลยเหรอคะ ไม่เอาเดี๋ยวพี่กี้ทับแบนสองคนพอพี่กี้ไม่ได้หรอก อุ้ยเจ็บเปล่า
ที่หนึ่งด้วยกันเย้เราเป็นที่หนึ่ง
คางโดนไหล่เจ็บไหม
จะหมดแล้วนี่
ซื้ออาหารอีกแล้วใจดีด้วยเมื่อกี้มีน้องผู้หญิงคนนึงร้องไห้อาหารหมดไปบอกเขาว่าเอาแก้วมาครับเดี๋ยวพี่ไปเติมให้โอ้โหป่ามากอะเราอะ ฮะ
ขี่
มาแล้วเด็กสองคนพร้อมจะให้นกมาเกาะ ใส่หมวกแจ้ใส่หมวก เป็นไงไม่ใส่หมวกอลันใส่หมวกไหมอลัน เป็นไงใส่หมวกเป็นไง กันนกไง
เดี๋ยวมันก็ขีบหมวก
เออไปเดินได้นู่นเจ๊อยู่นู่น
มันไม่เห็นอยู่บนตัวหนูเลย
โอ้ยโอ้ยขนลุกขนลุกเมื่อกี้มีนกประมาณกี่ตัวนับได้ไหม
เดี๋ยวไปดูคลิป
นับหนึ่งร้อยร้อยร้อยล้านล้าน
อลัน มาเกาอุ้ยเฮ้ยอาหารอยู่บนหัวอลันอาหารอยู่บนหมวกอลันอลันหันหน้ามาหาแม่เร็ว หันหน้ามา
อ้าว
อ้าว
Out of order
อลันอลันเงยหน้าหน่อย
เดี๋ยวมันก็ขี้ไป
แสดงว่ามันหิวจริงๆนะเนี่ย
หนูรู้เดี๋ยวมันก็ขี้ไป
ใส่หมวกแม่เป็นผู้หญิงเลย
ไม่เอาไม่กัดแว่นไม่เอาไม่กัดแว่นลูก
ขี้ใส่หัวอลัน โอ้ย
มันกัดแว่นอะ
เงี้ยว
อยู่บนหัว
เงี้ยวเงี้ยว
อลันอาหารหล่นแล้ว
เอาไปกินบนหัว
ขอยืมอาหาร
เดี๋ยวแม่เอาให้ค่ะคุณอลัน
แป๊บนึงดิรอก่อนลูก
คุณอลันอลันดูเจ้ดิเฮ้ยอลันรู้สึกว่าหนักๆไหม
อุ้ยลุง
ฮะ
ลุงทำกุญแจเขาหล่น
อลันอยู่ไหนเนี่ยอลันอยู่ไหนเนี่ยอลันเงยหน้าหน่อยครับอลันเงยหน้าครับผมเงยหน้าเงยหน้า
เออมันกัดนิ้วจริงจังมากอะ
อลันเงยหน้าให้แม่อลันเงยหน้าให้แม่
หนู
อ่ะ
ถ่ายบนผมหนูก็ได้
ถ่ายแล้วเงยหน้าดิแมวไม่เห็นหน้าคุณ ไอ้น่ารัก
โอ้ยมันกัดนิ้ว
โอ้ช่วยหนูด้วยมัน
อ่ะใส่ใหม่เดี๋ยว
ใส่ไม้ใส่ไม้ สวยเชียร์ <laughs> อ้าวพี่กี้มาแล้ว หัวพี่กี้
อุ้ยคุณจะกัดมือ โอ้ยมันขึ้นมาแล้ว โอ้มันมันหล่นแล้ว ไม่ใช่หล่นนะ ไม่เอาลูก เกาะใครอีกอะ โอ้คุณลุงอะ
พี่กี้เห็นมาเร็ว เฮ้ยนก นกก็เกาะมา ถ้าออกนี้บินแน่ ไปยังมันไปยัง ตามพี่
นี่แหละ
อ๋อให้ตรงนี้
เพราะว่าตรงไหนอ่ะมันบังอยู่แล้ว หนูไม่กล้าเข้า
วันนี้กระทิงออกเยอะเลยนะป๊าป๊าบอก
เฮ้ย
ที่บ้านเราอะ มาหน้าบ้านอะ
มือนะ
อ่าแบบพี่เขาจะออกลูก ใช่ไหมคะออกใช่ไหมคะ อ่ะหน่อยหนูเถิบก่อนลูกครับ พี่เขาออกก่อนลูก
ไป
แล้วเดี๋ยวมันเข้ามา
ไม่เป็นไรถ้ามันหลุดตรงนี้ก็มีกั้นอีกไป ไป ไปไปไปเฮ้ยพี่กี้
เป็นโลเอายาดมใส่ตูดแมว
<laughs> อะไรนะร้องว่าอะไรนะ
กินนกแก้วกินนกแก้วกินแล้วต่อยใส่แมว แมวเป็นลมแมวเป็นลมเอายาดมใส่ตูดแมว
หรอเพลงอะไรเนี่ยฮะ
เพลงกินนกแก้ว
อ๋อเพลงกินแก้ว
แต่มันก็เป็นเพลงใหม่เหมือนกัน
ทริป birthday น้องอลันครับหกขวบ
ไรเจ้า Happy birthday อาลัน
อุ้ย
ว้าย อีกแล้ว
<laughs> นี่คนส่งอาหารนี่คนส่งอาหาร เป็นคนส่งอาหาร
ทำไมไม่เปิดประตู
เข้าไปเปล่า เข้าไปไหม
อุ้ย
ออกไป
อุ้ย
เจ็บป่ะลูกเจ็บว่าถอดหมวกออกเดี๋ยวมันก็ไปลูก
เขาน่าจะ
ไปเร็วไปให้แพรบ้างแพรมันอยู่สุดท้ายมันเหมือนหิวอ่ะ อลันน่ารักไหมอลันน่ารักไหมครับ กินเก่งเนาะน่ารักเนาะนี่มาหาอลันอีกตัวแล้ว แต่บอกว่าขอกินหน่อยได้ไหมครับ
มันสามารถปีนขึ้นไป
มาเลยแล้วก็แก้วคว่ำอ่ะเราอ่ะ
จะตายน้อยพี่หนุ่มเข้าไปหน่อย
อืมขอหนูข้าวหน่อยครับ
โอ้น้ำจะตายลงแล้ว
ใส่ลุมหมาม่าสิเพราะหมาม่าถือถ้วยนี่ไง
อ๋อ นั่นไงชิคกี้
ที่กี้ <laughs> ห้องน้ำก็ตายโอ้อะไรเนี่ยทำไมมันดูหิวจังนี่จะหกโมงแล้วนะเราให้ไปหลายร้อยมากทีกี้ มันดูไม่อิ่มเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยมันจะขึ้น
ให้หนูไป
พี่กี้ถือถ้วย
มาเลยมา
ถือถ้วยแล้วหนูถือแค่สองเม็ดพอ
มาเดี๋ยวพี่ถือให้
เออพี่กี้ถือได้ค่ะน้องอลันแบมือ โอ้ลุมน้องอลันแล้ว น้องอลันแบมือครับผม
โอ๊ยเจ็บ
เจ็บเหรอ
อุ้ยคุณจะพึ่งดี ที่ทำอะไรถือแค่
น้องอลันต้องแบมือครับ